ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ทั้งการแพร่กระจายของมลพิษจากภาคการผลิต มลพิษในเขตเมืองและชุมชน การลักลอบทิ้งสารเคมีและของเสียจากอุตสาหกรรม ดินโคลนถล่ม ชายฝั่งถูกกัดเซาะพังทลาย การบุกรุกและการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ส่งผลให้เกิดกระแสการเรียกร้องให้ทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญและร่วมกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมในการดูแลและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง เพื่อนำไปสู่การกำหนดเครื่องมือและกลไกการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่เป็นองค์รวม เกิดการบูรณาการแนวคิดระหว่างการอนุรักษ์ การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม การบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐและภาคีร่วมพัฒนา การเชื่อมโยงข้อมูลข้อสนเทศด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม จากกระแสพลวัตดังกล่าว กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้นำมาพัฒนากำหนดรูปแบบเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตร ที่มุ่งเน้นในการส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชิงบูรณาการ การจัดการสิ่งแวดล้อมขั้นสูง และการเป็นนักบริหารมืออาชีพด้านสิ่งแวดล้อม คือหลักสูตร ประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูง หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Environmental Governance for Executive Officer เพื่อพัฒนาศักยภาพนักบริหารระดับสูงด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพนักบริหารระดับสูง ให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นผู้บริหารยุคใหม่หัวใจสีเขียว เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมแบบบูรณาการ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ดำเนินการจัดการศึกษาอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตร ธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม สำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่สอง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายในการศึกษาอบรมในครั้งนี้ มีจำนวน แปดสิบ คน ประกอบไปด้วย ข้าราชการตุลาการ ข้าราชการอัยการ ข้าราชการพลเรือน ผู้บริหารระดับสูง สังกัดกรม ควบคุมทั้งภาคราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน ภาคเอกชน สื่อสารมวลชน และภาคประชาชน โดยพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการศึกษาและประถมนิเทศหลักสูตรดังกล่าว โดยรูปแบบในการศึกษาอบรมได้รับการออกแบบให้มีความหลากหลายประกอบด้วย การบรรยาย การอภิปรายกรณีศึกษา การทัศนศึกษา การจัดทำสารนิพนธ์ มีระยะเวลาในการศึกษาโดยประมาณ สี่ เดือน ซึ่งเนื้อหาในการศึกษาแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มวิชาได้แก่ กลุ่มวิชาที่ หนึ่ง หลักธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมและการบริหารจัดการองค์การ กลุ่มวิชาที่ สอง การจัดการองค์ความรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกลุ่มวิชาที่ สาม นวัตกรรมเพื่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีการสนับสนุนตรงนั้นอีกก็ขายได้ ก็จะได้ค่าขายไฟเข้า unit เป็นค่าผลประกอบการเป็นกำไรนะครับ ส่วนหนึ่ง อันนี้ของต่างชาติ อีกส่วนหนึ่งก็ได้ค่าของ tipping fee คือค่ากำจัดขยะด้วย ที่ผมนำเรียนและได้สองตัวเบิ้ลกัน แต่ของไทยของไทยถ้าจะทำ waste to energy เนี่ยผลประกอบผู้ประกอบการจะได้รับค่าตอบแทนเพียงแค่ค่าขายไฟเข้า grid ยังไม่ได้ค่า tipping fee เพราะฉะนั้นต้องมาปรับปรุงในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่จะต้องจัดปรับปรุงเรื่อง roadmap ตรงนี้นะครับ เรื่องของวางระเบียบมาตรการตรงนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอามาปรับปรุงให้สอดคล้อง แล้วก็สามารถที่จะ enforce ให้ได้ว่าทำยังไงนะครับ การสร้างวินัยต่างๆ พวกนี้ก็อยู่ในลักษณะของ สอง ปีครึ่งทั้งหมดที่จะต้องกำจัดขยะ แล้วก็ดำเนินการขยะใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม รวมทั้งผลักดันนโยบายที่มีการบูรณาการการทำงานทั้งภายในและภายนอกองค์กร ให้สามารถปฏิบัติได้จริง เพื่อนำไปสู่ผลงานที่เป็นรูปธรรมอย่างเป็นขั้นตอน โดยยึดหลักการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามพระราชปณิธานสูงสุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน คือการบริหารจัดการ สงวน อนุรักษ์และฟื้นฟู โดยหลักสูตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับผู้บริหารระดับสูง จะนำไปสู่การมีบุคลากรที่มีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมแบบองค์รวม อย่างมีประสิทธิภาพ และจะทำให้ผู้บริหารระดับสูง มีหัวใจสีเขียว เป็นผู้บริหารยุคใหม่ที่รู้ทันต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน